สบายดี
กูบ่สบาย
แตงโม <laughs> เป็นหยัง เป็นหยังก่อน
กินหมูกระทะบ่ได้กิน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน มื้อนี้กลับบ้านยังบ่ฮอดบ้านเทื่อ <laughs> เป็นหยัง คือเศร้าแท้
เงินเสีย
<laughs> คือเศร้าแท้บ่
เสีย
แตงโมคือเศร้าแท้ <laughs> อ่ารถเพ ตอนนี้รถเพเนาะทุกคน ก็เลยได้ได้โอกาสมาถ่ายคลิปเนาะ อยู่แคมทางอยู่กลางป่าเนาะบ่ฮู้ว่าอยู่ไสตอนนี้นะ อยู่กลางป่ารถรถเสียเนาะ เพิ่นกำลังอันแปลงรถอยู่ เดี๋ยวมินตาจะกลับกล้องสู่พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ มื้อแลงนี่เลขจะออกไปรถคันนี้ล่ะ <laughs> เก้าหนึ่งศูนย์เก้าเลขควายกับเลขหมา มื้อนี้หวยลาวออก มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิฮอดบ้านจักโมงเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นสวนมันต้น สวนป่าสัก สวนป่าสัก โอ้ ภูเขา อันนั้นก็ไร่นาข้าวนี่ ทุกคนเขาละท่าอยู่นี่หมด แตงโมนั่งอยู่หั้นล่ะ ฟ้าร้อง ตึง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  อยู่ป่านี่ไง อยู่ป่าบ่ฮู้ว่าสิฮอดบ้านฮอดเรือนยามใดเนาะพี่น้อง ตอนนี้อยู่กลางถนนกลางป่า รถเสียรถพังนี่รถรถเฮามานำรถคันนี้รถตู้คันนี้นะทุกคน รถตู้คันนี้ย่างตากแดดมาชมบรรยากาศพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะทุกคนก็ประมาณนี้แหละเส้นทาง เส้นทางแบบนี้เนาะ นี่รถก็จอดอยู่หั่นกำลังซ่อมรถอยู่เนาะบ่ฮู้ว่าสิฮอดบ้านจักโมงเนาะตอนนี้ก็ฟ้ามืดฟ้าร้องแล้วมื้อนี้อาจจะน่าถูกฝนห่ำเนาะมื้อนี้พี่น้องบ่เคยมามาบ้านเป็นแบบนี้จักเทื่อเนาะทุกคน เวลามามาครั้งนี้ก็เลยถูกอ่ารถเพรถพังเนาะทุกคนถูกรถเพรถพังก็เลยได้ท่านั่งตากแดด ทั้งขี่ทั้งขี่ทั้งย่างพี่น้องมื้อนี้นะกลับบ้านนะขี่รถบ่ได้บ่ได้ขี่แต่รถดอกได้ทั้งขี่ทั้งย่างเนาะทุกคน เดี๋ยวมินตากลับกล้องสู่เบิ่งเด้ออ่าว่าบรรยากาศทางบ้านของมินตาเป็นจั่งใดเนาะ นี่ อันนั้นก็เป็นภูเขามีแต่ภูเขาเนาะ อันนี้ก็สวนมันต้น ส่วนหลายเขาเจ้าปลูกแต่มันต้นหลายหลาย นี่ มันต้น นี่ทางเส้นทางของเราแบบนี้ประมาณนี้แหละเนาะทุกคน ฟ้ากำลังมืดมาแล้ว ฟ้ามืดมาแล้วทุกคน ฟ้ามืดเลยเนาะ อันนั้นมีป่าสวนอันมันต้นพู้นอยู่ไกลๆหั้นสวนมันต้นเนาะทุกคน สวนมันต้น เป็นหยังอีหล่า เป็นหยัง
เป็นคนงามหั้นแหละค่ะ
คือหน้าบูดแท้
บูดตัวหิวข้าว
ฮะ
หิวข้าว
เป็นหน้าบูดหิวข้าวว่าซั่นพี่น้อง
หิวข้าว
ผู้ใดอยู่ไกลอยู่มอเนาะก็มาส่งข้าวได้เด้อ
ฮ้อนอีก
ร้อนอีกหิวน้ำ น้ำก็อยากกินน้ำ คอแห้งหมดทุกคน คอแห้ง
แห้งจ้ะ
คอแห้งเนาะ อยากกินน้ำ หิวน้ำตอนนี้เนาะ นี่ เขาอัน พากันนั่งท่าอยู่พี่ ท่ารถเนาะ เพราะว่า
ลง YouTube
รถ <laughs> พากันนั่งซึมกันอยู่นี่แหละ อันนี้รถตำรวจดิ
เฮ้ย ไปนำแหน่ จ้ะ
<laughs> ไปน้ำแดงไปดิ
ไปนำแหน่เป็นรถไฟก็ไปนำแหน่
เป็นบ้าแล้วเนาะ เสียเส้นแล้วเด้ เป็นบ้าเสียเส้นแล้ว ยามร้อน ร้อนร้อนหลายๆบ่เคยเจอแบบนี้จักเทื่อพี่น้อง มื้อ
เด้มื้อเช้าบอกว่าสิกลับบ่กลับกลับบ่กลับสองจิตสองใจซื่อแหละ
สิกลับบ่กลับ สิกลับบ่กลับ สิกลับบ่กลับ
ลุกมาอันอัดประตูห้องเนาะว่าสิกลับหรือบ่กลับกลับหรือบ่กลับสองจิตสองใจ
อืม อืม บ่
อืม
อันซั้นมึงคือบ่ว่า เอ้ยบ่กลับดอกมื้อนี้มันบ่ดีแล้วว่าซี้แหม
ข้อยรู้ข้อยก็ว่าบ่กลับหั้นแหละ
อือ มากลับดีแล้วที่มากลับมาเป็นหมู่เนาะ <laughs> มากลับมาเป็นหมู่ ว้ายตายแล้ว อันนี้ก็เป็นรถบรรทุกต่างเครื่องต่างของเนาะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ รถบรรทุกต่างเครื่องต่างของ ตั้งแต่นับจากนี้ขึ้นไปฮอดไชยะเนาะ ทางมันเป็นแต่ถนน ทาง ทางมีขุมมีหลุมเนาะทุกคน ทางเป็นขุมเป็นหลุม อันนี้ อันนี้ก็เริ่มแล้ว ทาง ทางหน้าเป็นแดงๆให้มันจะเป็นขุมเป็นหลุมเนาะทุกคน นี่อันนี้ก็เป็นขุมเป็นหลุม แถวนี้ก็บ่ บ่ค่อยเป็นหลุมหลาย หลังจากอันน้ำปุ๋ยไปฮอดไชยะเนาะ มันมีขุมหลาย คือได้ยินเสียงฝนอยู่ตอนนี้นะฝนกำลังสิตกแล้วพี่น้องเนาะ ฝนกำลังสิตกแล้ว คือมาเป็นจั่งซี้เนาะ เห็นหลังจากอันขี่รถมาเนาะทุกคนเห็น <coughs> งู เห็นงูสองข้างเนาะทุกคน เห็นงูสองข้าง มันต้องถ้าอันเป็นชนเผ่าของมินตาเนาะจะอ่า ถ้าเห็นงูเนาะเป็นแบบว่าคือมันบ่ดีแล้วเนาะทุกคนมันจะมีแนวพังแนวเสียคือจั่งซี้นะ บางคนก็บอกว่าโอ๊ย อันงูให้โชคว่าซั่นเดะ งูให้โชคแล้วว่าซั่นเดะ งูให้โชคว่าซั่นเดะตอนนี้มินตาก็ย่างอ้อมๆแถวนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวมินตาจะกลับกล้องสู่เบิ่งเด้อแถวนี้ อันนี้ก็คนจีนมั้ง อาจจะเป็นคนจีนเขาจะมาเฮ็ดโรงงาน เขาจะมาเฮ็ดสวนโรงงานเนาะทุกคน อันนี้ก็มีเรือน เรือนหลังหนึ่ง นี่เส้นทางก็เป็นจั่งซี้แหละเส้นทางของลาวเนาะทุกคน อ๋อโถสวนมันต้นพู้นทุกคน สวนมันต้นน่ะ ส่วนมาก ส่วนมากเขาเจ้าจะปลูกแต่มันต้นเนาะทุกคนนี่ นี่บ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทย อยู่ลาวก็มีเนาะ เด้สวนมันต้น สวนมันต้นเนาะ <coughs> นี่อันนี้น่าน่าจะเป็นโรงงานของคนจีนเนาะทุกคน โรงงานเป็นของของคนจีน มันมีตาซัง นี่รถก็แล่นมาแล้วทุกคนเด้รถมาส่งน้ำดื่ม จะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศก่อนเด้อหลังจากที่เขาอันเฮ็ดรถอันซ่อมรถแล้วเนาะทุกคน นี่ อันนี้ก็มีสวนกล้วย สวนมัน ส่วนมากก็สวนมันพู้นที่เบิ่งไกลสุดตาขอบตาแม่นสวนมันหมดทุกคนอยู่นี่เนี่ยสวนมันหมด อันนี้ก็หาอันให้ข้าวส่วนหลาย ส่วนหลายอันคนลาวเขาจะอันดำเป็นนาดำเนาะบ่แม่นนาหว่านเนาะทุกคน อันนั้นเขาก็ปลูกเรือน ปลูกเรือนพู้นพู้นเนาะปลูกเรือน แม่นแต่มันต้นหมดทุกคนเนี่ยนี่เถียงนา เถียงนาของเพิ่นเนาะขอเป็นกำลังใจให้เด้อมื้อนี้ มินตากับอ่าน้องแตงโมมาบะมาบ้านกลับมาไสยะอ่าจั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องมินตาสาวลูกติดขอเป็นกำลังใจให้ต่อไปอีกเรื่อยๆเด้อคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่า บ๊ายบาย